ฮัลโหลทุกคน วันนี้เราจะมาสร้างกระต่ายน้อยแสนสุขใน Mini World นะคะ เพื่อนๆอยากเรียนไหมคะ อยากเรียนก็ดูต่อไปนะ ไม่ต้องพูดเยอะ เริ่มเลยค่ะ โอเค การวาดภาพพิกเซลของเราเสร็จแล้วค่ะ ชอบไหมคะ ถ้าอยากได้มากขึ้นก็ติดตามช่องเรานะ เราจะสอนให้นะจ๊ะ